โดนแน่น้าโอโดนแน่
คนละ18 ครั้ง
น้าโอ สอง
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ว้าวว้าววันนี้เด็กเต็มช่องเลยนะคะแน่นเอียดกันเลยทีเดียวเชียววันนี้มีน้องอะไรกันบ้างคะน้าโอ
น้องชิโน
น้องชิโน่ครับ
ว้าวคนที่สอง
เอาน้องอองตองจาก
น้องอองตอง
อิงติงจาก
ใช่แล้วคนนี้ล่ะคะ
พี่ครับ
พีค่ะคนข้างหลัง
น้องพีคครับ
ผักบุ้งค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม
น้องผักบุ้งนะครับ พายเฟ
ไฮเฟ
สเย
ว้า
้
วนี่นะคะ pie face หนึ่งอันกับวิปครีมกระป๋องใหญ่
ใหญ่มากเลยนะคะ
ว่าใครจะได้กิน
กติกาของเรานะคะเราไม่ได้เอาที่หมุนมาเพราะฉะนั้นเราจะเกิดการเดาสุ่มนะคะเรียงเลยค่ะตั้งแต่ซ้ายไปขวาหมุนคนละ3ทีใครโดนคนนั้นเละ
โอเค
เริ่มจากน้าโอคนแรกเลยค่ะ
โอเคมา
ได้ค่ะ
พี่อิกฉีดให้น้าโอหน่อย
ได้เลยเปิดฝา คนแรกนะโอนะคะต้องใส่เยอะๆหน่อยนะคะ
เยอะๆมันจะอร่อยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ย โอ้ย
พี่หนูว่าความดีกว่าไหมอ่ะ
ใจเย็นๆนะคะแค่ครั้งแรกก็กระเด็นกระดอนแล้วค่ะ
เขาต้อง
ลมมันออกนะคะ
อ๋อ พอละมั้งเกรงใจเหลือเกิน
มาเลยนะโอ
พี่ถ้ารอดนะโอจะไปโดนคนอื่นนะบอกให้นะ
เอาเลยค่ะนะโอหมุน3ทีค่ะหน้าวางค่ะ
ทางวางตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
หมุนไปทางไหนนะเข้ามา
หมุนเข้าค่ะ
หนึ
โดนแน่นะโอโดน่แน่
ง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
2 3
สาม
เฮ้
อ้าว
ยรอด
อุ้ยมันเยอะ
พี่โน
ชิโน ต่อมาชิโนหมุน3ทีค่ะ
ลำบากคนต่อแล้ว
เอาหน้าวางลูก หมุนเข้า 1
หนึ่ง สอง
2 3
สามเย้
เย้ รอด
หนูกลัว
มาเลย
น้องอองตอง
1 2
เอา
ทำไมไม่มีใครโดนเลยอ่ะ
น้องอิงติง
หนูว่าอีติงแน่ครั้งที่สอง
2 3 เดี๋ยว
โอ้ย ใครต่อเนี่ย
ทำไมมาไกลจังเลยอ่ะ
พี่อีกตาพี่อีก
พีคสบายแล้ว
จริงเหรอ
หนึ่ง
1
สองสาม
สอง อ้าว
เครื่องมันเจ๊งหรือเปล่าเนี่ย มาเลยต่อมา
เดี๋ยวก็รู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
หนูว่าพี่ ตาไม่ถือกี่หนูว่าพี่ตานะคะหนึ่ง
พีคยกน้อง
หนึ่ง หนึ่ง
นั่นไงว่าแล้วคนสุดท้ายโดนแจ็คพอ
เย้
ตเย้
หนูขอกินน้ำ
ร อบแรกผ่านไปนะคะ ต่อมาขอรอบที่สองค่ะ อีกรอบหนึ่งเพื่อความสะใจนะคะ
เดี๋ยว หนูขอบีบนะคะ
เมื่อกี้คนสุดท้ายโดนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
หนูว่าน่าต้องเป็นน้าโออีกรอบ
งั้นโอเริ่มก่อนเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
หรือว่าวนกลับไปดี
วนกลับไปค่ะ
วนกลับไปไหมงั้นพี่วิกก่อน
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้โดนไปแล้วไง ยังไงก็คงไม่มีต่อจากนี้หรอก
คนละ18 ครั้ง
แล้ว3 ครั้ง 1
สาม
2
สาม
รอดค่ะรอดมาต่อมา
หนึ่ง
สามมาต่อมาอองตอง
เอ้ย เราเวงมากเลยค่ะ
เอาเลย
จะได้ลองชิมแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าวิปครีมเจ้านี้อร่อยหรือเปล่า
ไปซื้อจากริมปิงมานะคะ
1
สอง
2อีกทีหรือเปล่า3 5
นี่ได้กินแน่เลยชิโน ชิโนอยากกิน
ไม่ใช่หนูอยากกิน
<laughs> พูดเล่น
ชิโนเลยเอาเลย
หมุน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 
หนูกลัว เดี๋ยวเขาเด้งมาสอง
1
อ้าว
อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ น้าโอโดนแน่น้าโอ
ทีแรกต้องโดนแน่เลยค่ะ
1
สอง
2
อ่ะรอด
ไงงั้นน่ะทำไมรอบที่สองไม่เห็นมีใครโดนเลยอ่ะ
เติมเติมเติม เติมเติมแล้ววนกลับมาเดี๋ยวโอเติมมาก่อนแล้วเดี๋ยวโอวนกลับให้
จริงเหรอ โอ้โห
โอ๊ย
แหม
กระเด็ดกระดอนมาก
ความสะใจ
หา
งั้นโอวนกลับไปนะ
หนึ่งสองสาม
รอบนี้เริ่มน่ากลัวละเริ่มลุ้นละ
อ่ะ ชิโนอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งสอง เย้
เย้
ระแวงอ่ะ
มา
ระแวง
1
สอง
2
ห้า
3 โอ้ยไปแล้ว ติงติงติง1 2 เราได้ผู้โชคดีคนที่สองแล้
เย
ว
้ อร่อยไหมครับ
ไงไม่ถึง
กินไม่ถึง
เอ๊
เย้
ได้ผู้ชนะแล้ว
ม
แล้วเราจะปิดทั้งอย่าง
เอา
า
นี้เลยไหม
ไม่ได้น้องมองไม่เห็น หลับตาก่อนนะคะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย
มันเข้าขนตาน้องอ่ะ
ตรงนี้
เพราะว่าจริงๆเย่แล้วก็กิน
จริงๆ โอ้ อร่อยไหม
หนูอยากกินแล้วอ่ะ
อร่อย หนูอยากกินแล้วมา
ใส่มือนิดนึง
ชี้ใส่มือดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
มุกชิมไหมคะ ชิมไหมพี่ชิมไหม
ชิมไหมชิมไหม
พี่ก็ใส่มือไหมลูก
อร่อยอ่ะ โอ้
นิดนึงนิดนึงพี่วิกใส่มือ อร่อยไหมให้น้องสิ
อร่อย
เน่อร่อยไหมอร่อยไหม
สะใจค่ะ
โอ้
เดี๋ยวโนฉีดให้พี่กินไหม
ไม่ค่ะ
อย่าระแวงสิ
นะโอ
No.
และแล้วนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับความสนุกของพวกเรานะคะน้องๆก็อิ่มวิปครีมกันไปนะคะตอนนี้อร่อยมากนะคะผู้โชคดีของเราก็จะเป็นนี่ข้างๆพี่อีกเลยโชคดีจังเลยที่รอดอะไรเงี้ย
ถึงไม่โดนแต่ก็กินกันนะ น้อง โดนประกบซ้ายขวาเลยนะ
ใช่โดนประกบซ้ายขวาเลยเอาอีกได้เลย
อยากเอาอีกอ่ะ
งั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe แล้วก็ subscribe ไปด้วยนะคะ
แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย
เย้
โอเค
เย้